ไปซักผ้ากันไม่จบ
นี่วนรูปไปด้วย หั่นหน่อไม้ไปด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังหั่นหน่อไม้ดูเข้าไปใกล้นิดนึง
สวัสดีค่ะหนูเป็นกะเหรี่ยงค่ะ
น้องอ้อยใช้ที่ใส มันใสเผือกใสกล้วย เอามาหั่นหน่อไม้เลยครับ เพื่อประหยัดเวลา
ไวด้วย
ไวด้วย เมื่อช่วงก่อนหน้านี้เราเริ่มจากการปอก ไปเก็บมาแล้วก็ปอกเปลือก พอปอกเปลือกเสร็จแล้วก็มาซอย หั่นให้บางๆนะครับแล้วเดี๋ยวจากนี้ทำอะไรต่อไป อ้อย
ใส่ขวด
ใส่ขวดค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะ
มันใส่ขวดเลยเหรอไม่ใส่
ดองดองแล้วใส่ขวด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะดองคืนหนึ่งพรุ่งนี้ก็ใส่ขวด
ดองด้วย
น้ำเกลือค่ะ
เอาเกลือ
เกลือเกลือเม็ดโรย
เกลือเม็ดเลยโรยเข้าไป ทิ้งไว้หนึ่งคืนใช่ไหม
โรย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นุ่มเลยไหม
แล้วก็
เช้าก็บรรจุขวดจะเป็นแบบนี้
บรรจุขวดนี่นะครับเรียงไว้อย่างนี้ มันต้องตากแดดหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่จำเป็นใช่ไหม
ค่ะ
ใส่แล้วต้องสี
ก็จะเป็นหน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้ลวกดองรสเด็ดนะครับ
ว้าว
แต่ไม่ต้องพอกหน้าอย่างในมิ้นนี่นะครับมันต้อง
หนูเป็นกะเหรี่ยงค่ะหนูเป็นคนไทยนะคะ